สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ MineFrost ที วี นะครับ ภาคนี้นะครับเราจะมาสอนการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft กันนะครับ พร้อมกับการตั้งค่าที่จำเป็นนะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับ เข้ามา Google เหมือนเดิม เว็บนี้ผมแนะนำนะครับ เป็นเว็บที่โหลดตัวเซิร์ฟเวอร์ง่ายมาก แต่ข้อเสียคือมันจะมีแต่เวอร์ชันล่าสุดนะครับ โอเค หิวน้ำ minecraft dot net นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเว็บนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี แท้เท่านั้นนะครับ ก็ใช่นะครับ แต่อย่างอื่นอะ ไอ ดี แท้หมดเนี่ย login register อะไรเนี่ย ใช้สำหรับ ไอ ดี แท้นะครับ แต่ดาวน์โหลดเหียนครับ เซิร์ฟเวอร์กับตัวเกม ตัวเกมนี่ตัวเกม Minecraft ไอ ดี แท้นะครับ โอเค เซิร์ฟเวอร์นะครับ ไอ ดี เถื่อนก็โหลดได้นะครับ โหลดง่ายด้วย แต่เป็นเซิร์ฟเวอร์เวอร์ชันใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนอัน อันนี้นะครับ กดไปเลย ป๊าบ Minecraft Server แล้วก็เราโหลดนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ โปรแกรมในการเข้าเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับ มีอยู่หนึ่งอย่างนั่นคือ Log Me in Hamachi นะครับ นี่ เปิดเข้ามา อันนี้ ออฟไลน์อยู่ อืม เดี๋ยวอันนี้ยังไม่สอนใช้นะครับ มาโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ ดึงออกมา อันนี้จะเป็นการ Copy อย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ปิดไปได้เลย ต่อมาเพื่อไม่ให้มันกินหน้าจอนะครับ ไม่ให้มันดูรกนะครับ เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ แล้วก็ตั้งชื่อ เอ่อ Minecraft Server Test อ่ะ ลากเข้าไปใส่ ปึ๊บ นี่ อันนี้นะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์ ดับเบิลคลิกเลย ปึ๊บปึ๊บ ติ๊กออก ไม่ต้องติ๊กออกก็ได้นะครับ มันจะขึ้นเตือนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราติ๊กอันนี้ไว้นะครับ คือเราเปิดเซิร์ฟเวอร์เมื่อไหร่ มันก็จะขึ้นเตือนอันนี้นะครับ ผมก็ชอบติ๊กออกนะ อืม run เปิดขึ้นมาแล้ว ปิดเลย อ้าว ปิดทำไม ก็เพราะว่าเรายังไม่ใช้มันนะครับ ต่อมานะครับ การตั้งค่าเนี่ย อันนี้นะครับ พอดี อันนี้ผมไปใช้โปรแกรม Notepad ล็อกเอาไว้นะครับ เวลาดับเบิลคลิกมันจะเปิดนะครับ อุ้ย อะไรเนี่ย เอาแล้วไง เอาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือที่มันดูง่ายๆ แป๊บนึงนะครับ โอเค อันนี้นะครับ เป็นโปรแกรม Notepad บวกบวกบวก อีกบวกสองตัวพอ ไม่ต้องบวกอะไร ไม่ต้องบวกเยอะ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ใครไม่ได้ลงเอาไว้ มันจะไม่มีนะครับ แต่โปรแกรมนี้ไม่ต้องไม่ครับ ใครเอาค้างแป๊บหนึ่งครับ มันค้างแป๊บนึงนะโอเค มาต่อกันเลยนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ถ้าใครไม่ได้ลงนะครับ มันจะไม่มีนะครับ <coughs> คือ Notepad บวกบวกนะครับ คือโปรแกรมเนี้ยไม่จำเป็นก็ไม่ต้องลงก็ได้นะครับ เพราะเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยใช้ Notepad อันนี้ก็ได้นะครับ Notepad ธรรมดานะครับ อะไรเนี่ยเต็มเลย โอเคนะครับ ถ้าใช้ตัวนี้นะครับ เปิดมาเอาตัวนี้เลย ลากใส่ ซึ่งไอตัวตั้งค่าเนี่ย ตอนแรกมันจะชื่อ server จุด property น่าจะงี้มั้งนะครับ หาดูเถอะ มันคล้ายๆงั้นแหละ โอเค พอลงมาแล้วใช่ไหม ก็อย่างแรกนะครับ generate setting ไม่มี แป๊บนึงครับกินน้ำโอเค กลับมาแล้ว ได้กินน้ำนิดนึงนี่ โอเคมากเลย มาต่อกันนะครับ generate generator setting อันนี้ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ อันที่จำเป็นนี่คือ level name นะ คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นอกเรื่องแป๊บนึง ไอ้ที่ไม่จำเป็นเนี่ย ห้ามลบนะครับ เพราะมันเป็นแบบเหมือนโค้ดอะไรบางอย่างของตัวเซิร์ฟเวอร์มันนะครับ ถ้าหายไปอันนึงนี่เซิร์ฟเวอร์มันก็จะพังนะครับ <coughs> มานะครับ เอาอันจำเป็นนิดนึงนะครับ level name world อันนี้คือชื่อของโฟลเดอร์นะครับ world นี่ก็คือพวกข้อมูลของโลกของเรานะครับ world ที่เราเล่นเนี่ย ถ้าไอ้ตรงเนี้ย อย่างเราเปลี่ยนเป็นเอ่อ test อย่างนี้นะครับ โฟลเดอร์ตรงเนี้ย มันต้องเปลี่ยนตาม ถ้าเกิดอันนี้เปลี่ยน แล้วเราใช้ world อันนี้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนตามด้วยนะครับ มันจะควบคู่กันไปนะครับ อันนี้เอาเป็นพื้นฐานก่อน world ต่อมานะครับ เอ่อ นี่ announce player achievement นะครับ อันนี้เพิ่งเพิ่มเข้ามาใน Minecraft หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ คือ ถ้าใครสังเกตดีๆนะ แต่ละคลิปเนี่ย เอายกตัวอย่างคลิปแรกเลยนะครับ เอาชีวิตรอดที่ผมถ่ายคลิปแรกเลยนะครับ เวลาผมต่อยไม้เนี่ย พวกอะไรก็ไม่ละ มันจะลงแถวๆเนี้ย ให้กด E กดอะไร get wood get อะไรสักอย่างเนี่ยครับ อันนั้นแหละ เออ แล้วก็เวลาอย่างเราเล่นเซิร์ฟเวอร์อย่างนี้นะครับ เวลาพวกเพื่อนๆของเราทำ achievement ได้หนึ่งอย่างนะครับ มันจะขึ้นเตือนนะครับ อย่างนั้นแหละ ถ้า ถ้าใครไม่อยากเห็นเพื่อนทำ achievement เสร็จกี่อย่างกี่อย่างไปได้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น false นะครับ แต่สำหรับผม มีก็ไม่เสียหายนะครับ ใส่ไป server port อันนี้ตัวสำคัญเลยนะครับ ตัวเลขเนี่ยห้ามไปเปลี่ยนนะครับ มันเป็นพอร์ตของเซิร์ฟเวอร์แบบพื้นฐานอยู่แล้วครับ เป็นพอร์ตของมันอยู่แล้ว ห้ามไปเปลี่ยน ต่อไป level type default enable icon Level Seed Level Seed นี่ ถ้าใครรู้นะครับ มันคือพวก seed แต่ละ world เนี่ยครับ ที่ผมที่พิมพ์ทับ seed แล้วมันจะขึ้นตัวเลขอะไรก็ไม่รู้นะครับ อย่างเออลบหกศูนย์สองศูนย์สี่อะไรยาวๆนะครับ อันนั้นแหละ ถ้าเกิดใครอยากเล่น map ที่สวยๆ ก็ไปหา seed มาใส่ตรงนี้นะครับ นั่นแหละ แล้วเราก็จะได้ seed นั้นมาเป็น seed ของเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ ต่อไปเซิร์ฟเวอร์ ไอ พี อันนี้ผมเคยลองใส่แล้วนะ แต่มันทำให้เซิร์ฟเวอร์ error ต้องไปหาวิธีใช้กันเองนะครับ Max Build Height อะไรเนี่ย คือความสูงในการต่อบล็อกนะครับ อันนี้ก็คือเราต่อบล็อกได้สูงถึงแกน y ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ใครอยากเพิ่มหรืออยากลดก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ต่อไป Spawn เอ็น พี ซี ก็คือ Villager นั่นแหละนะครับ Villager ที่มันชอบร้อง อันนั้นน่ะ อันนั้นแหละ ถ้าใครไม่อยากให้มันเกิดนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น false ซะ whitelist whitelist นี่จะทำงานควบคู่ไปกับ online mode นะครับ online mode ก็คือ อย่าง <coughs> เราเปิดเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ย และใครรู้ ไอ พี Server ของเรานะครับ เขาก็จะเข้ามาได้ตลอด โดยที่ไม่ต้องเป็น whitelist whitelist อย่าง online mode ผมชอบเปลี่ยนเป็น false นะ false ถ้าเราเปลี่ยน whitelist อีก online mode เป็น false whitelist ก็ต้องเป็น true อย่างนี้นะครับ ถ้าใครรู้อย่างใครรู้ ไอ พี Server เราก็ยังจะเข้ามาไม่ได้นะครับ whitelist นี่ก็คือถ้าเรา online mode เป็น false whitelist ก็อันนี้ ถ้าเราเปิด whitelist online mode เป็น false ในตัว notepad ของ whitelist เนี่ยจะต้องมีชื่อผู้เล่นที่เราอนุญาตให้เข้ามาเล่นได้นะครับ ของผมก็ r for เอ้ยผิด r เอาอีกละ frost นะครับ อันนี้มันตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะครับ ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เซฟด้วยนะ Spawn Animal ก็คือพวกหมูหมากาไก่นะครับ ใครไม่อยากให้มันเกิดก็เปลี่ยนเป็น False Minecraft ไม่มีกา Hardcore อันนี้คือถ้าเราปรับ Hardcore เป็น True ผู้เล่นที่เข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์เราได้เนี่ย ถ้าเกิดเขาโดนซอมบี้ตุ๋ยหรือสไปเดอร์แมนอิ๊บเฮ้ยไม่มีสไปเดอร์แมน อย่างโดนซอมบี้ตุ๋ยโดน skeleton headshot อะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าเกิดเขาตายนะครับ เขาจะหลุดออกจากเซิร์ฟเวอร์และเข้ามาไม่ได้นะครับ อะไรหมดไปแล้ว Resource Pack อันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายภายหลังนะครับ พี วี พี ก็คือการเตะต่อยตีตุ๋ยอะไรก็ว่าไปไม่ใช่ วันนี้ตุ๋ยเยอะจังนั่นแหละก็คือการต่อยการต่อยกันนั้นพวกตีกันแล้วชีวิตจะลดเนี่ย ถ้าใครไม่อยากให้ต่อยกันตีกันชีวิตลดก็เปลี่ยนเป็น false นะครับ Difficult ไม่เกี่ยว อันนี้ Command Block เดี๋ยวอธิบายทีหลังในคลิปหลังนะครับ Command Block ก็คือไอ้บล็อกส้มๆสีเนื้อเนื้ออะไร บางคนอาจจะรู้แล้วแต่มือใหม่อาจจะไม่รู้นะครับ ไม่มีให้คราฟนะครับ Max Player ก็คือจำนวนผู้เล่นจำนวนเต็มของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็อย่างตอนนี้ Max Player Server เราก็ ยี่สิบ คนนะครับ ใครถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์เต็ม ยี่สิบ คนแล้วเนี่ย คนอื่นที่เป็นเศษเกินนะครับ จะเข้ามาไม่ได้นะครับ อย่างนั้นแหละ เซิร์ฟเวอร์ผมไม่มีใครเล่นก็เอาสักห้าไป Spawn Monster ก็พวกซอมบี้ สไปเดอร์แมน skeleton แมงมุม creeper Enderman พวกนั้นอะถ้าใครเกลียดก็ปรับเป็น false นะครับ Mod อันนี้ก็คือ เดี๋ยวอธิบายทีหลังแล้วกัน อันนี้จะอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลย Welcome to my Frost server แค่นี้นะครับ แล้วก็ Control S หรือไม่ก็ไฟล์บันทึกนะครับ กดบันทึกเท่านั้นนะ แต่นี้ผม Control S ไปแล้วมันก็เซฟให้ละ ปิดไป โอเคนี่ เดี๋ยวอธิบายทีหลังนะครับ ตอนนี้เอาแค่เข้าเซิร์ฟเวอร์ให้ได้ก่อนก็พอ มาเปิดเลย อ่ะ อันนี้มันเปิดเรียบร้อยแล้ว เวอร์ชันใหม่ไม่มีหน้าจอโหลดให้ดู เข้าไหมครับ กด play เลย Minecraft หนึ่งจุดสอง กับ Minecraft กับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ เล่นด้วยกันได้นะครับ เพราะมันแค่แก้บั๊กพวก texture อะไรนี้ออกไปเท่านั้นนะครับ น่าจะมั้ง มาจะต้อง อ่า อันนี้ เซ็นเซอร์แค่ข้างบนพอ นี่นะครับ mod ที่ผมบอกเนี่ย จะปิดทำไมเนี่ย ตัวโฟลเดอร์อยู่ไหนนี่ นี่นะครับ ไอ้ mod server เนี่ย ก็คือไอ้คำข้างล่าง server ตรงนี้นะครับ Welcome to my my first server อันนี้ก็ Welcome to my my first server นะครับ อ่า ห้า ศูนย์ทับห้า ก็คือ max player ห้า คน เต็มห้าคนนะครับ อันนี้ก็เต็มห้าคน แต่นี้เป็นศูนย์ เพราะว่ายังไม่มีใครเข้าไปนะครับ ต่อมาเลื่อนเลื่อนลงไปก่อน เวลาจะเข้าเล่นนะครับ edit ถ้าใครยังไม่มีเซิร์ฟเวอร์อะไรเลย อย่างสมมติอันนี้โล่งๆเลยนะครับ ก็ต้องมา add server แล้วก็ใส่ชื่อใส่ ไอ พี ลงไป ไอ พี ก็เอออย่างเราเล่นในคอมเราเองใช่ไหมก็ local host ไป ก็เล่นได้แล้ว แต่อยากให้เพื่อนเข้ามาเล่น เราต้องมี Hamachi Hamachi ก็โหลด <coughs> หาโหลดนะครับ พิมพ์เข้าไป Hamachi นะครับ H A M A C H I นะครับ แล้วเราต้องกด on ก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่ง มันนานนิดหนึ่ง อ่า ปิด ปิด Hamachi อ่ะ ใครเนี่ย การ Heavy Metal อันนี้ไม่รู้ Hamachi นะครับ ถ้าเกิดเราเป็นคน เราเป็นคนเปิดเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องมาที่ Network Create a New Network นี้นะครับ Network ไอ ดี เราตั้งชื่ออะไรก็ตั้งไป ArtFrost my my frost อะไรก็ได้ Password ก็เอาเป็นเออ <laughs> พอละยาวเกิน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เดี๋ยวพิมพ์ดีๆกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก confirm password ก็ต้องพิมพ์ให้เหมือนกับ password นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เขียนไปเลย อ่า ArtFrost MineFrost นะครับ นี่คือเราเปิดเซิร์ฟเวอร์ละ อือฮึ ถ้าเกิดเพื่อนเป็นคนเปิดเซิร์ฟเวอร์ ก็ต้องมา network join network ไอ ดี ก็อะไรอ่ะ ArtFrost MineFrost รหัสก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วกดจอย แต่นี่คือ ผมเป็นคนเปิดนะครับ ก็ต้อง อะไรต่อ โอเค แค่นี้นะครับ ไอ พี ก็ตรงนี้เลย อย่างสมมติว่าอันนี้เซิร์ฟเวอร์ของคุณบิ๊ก ก็คลิกขวา copy ไอ พี V อันนี้นะครับ สี่ address ของผมก็ต้อง ถ้า อันนี้ก็ต้อง กดคลิกซ้ายคลิกขวาก็ได้ คลิกตรงนี้ copy ไอ พี สี่ address ไอ พี หก ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป copy นะครับ เอา ไอ พี วี สี่ ก็พอ แค่นี้แหละ จะลบเซิร์ฟเวอร์ก็คลิกขวา delete network yes หายไปละ ต้องเซ็นเซอร์ <laughs> ปิด ไป ปิด เสร็จแล้วใช่ไหมก็ มีสองวิธีในการเข้าเซิร์ฟเวอร์คือ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์เลย หรือกดจอย อ่ะ กดจอยก็ได้อ่ะ อาจจะ lag ๆนะครับ เพราะอันนี้มันไม่ได้เจาะจงไปที่ ตัวเกม Minecraft นะครับ อันนี้ถ่ายทั้งเดสก์ท็อปเลย ป่าไม้เนื้อดำก็ชอบนะเนี่ย หวัดดีวัว lag แล้วล่ะ อ่า อันนี้ผมเปลี่ยน skin นะครับ เป็น skin แบบดูดีนิดนึงนะครับ ใส่กางเกงมีรองเท้าเสื้อแบบ สไตล์ปัจจุบันอะไรงี้นะครับ ไม่ใช่แบบ กางเกงขาดขาดไม่ใส่รองเท้า skin เก่านะ แต่ก็แปลกนะ ผมก็ชอบไอ้ skin เก่ามากกว่า โอเค สำหรับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ภาคหน้าจะมาสอนคำสั่งพื้นฐานที่ จำเป็นต่อการเล่นเซิร์ฟเวอร์ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ Bukkit นะครับ คำสั่ง คำสั่ง คำสั่งแบบธรรมดาเลย สั่งให้เช้าให้มืด ฝนตกอยากให้ฝนหยุด โอ พี แบน อะไรก็ว่าไป เสกของทั้งๆที่เป็น Survival อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับมือใหม่นะ มือเก่านี่ ใครเป็นก็ไม่ต้องดูก็ได้ โอเค ปิดเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม ก็มาที่คอนโซลเลย แล้วก็ stop ปิด อ่า จบ แค่นี้แหละ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ